ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับพิธีลงนามนะฮะ
ครับ
ในส่วนของผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์ V Plus นะครับผมก็จะมีอยู่ สี่สิบ ชีวิตนะฮะ
อา
สี่สิบ ชีวิต ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งตั้งแต่ อ่า เป็นยุคแรกเลยนะครับผม
ครับ
ซึ่งตอนนี้ อ่า เราก็อยู่ในบรรยากาศของการถ่ายรูปหลังจากที่ประชุมตั้งแต่เช้านะครับผมนะ
อา ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะใช้เป็นกิจกรรมโปรโมต
ครับ
นะครับ แอปที่สามารถทำได้ทั้งกิน ทั้งช็อป
อืม ครับ
ทั้งเที่ยวนะ มีรายได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณครับ
โอ้โฮ ครบทุกอย่างเลย
วีพลัสวีแชร์ ครับ
ครบทุกอย่างเลยนะครับผม
ครับผม
กินช็อปเที่ยว แล้วก็มีรายได้ด้วยนะครับผม
มีรายได้ นะสำคัญเลยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากนะ นี่นะครับ
นี่
เอาค่อยชี้ไปทางนี้ไหม พี่
ไหน
นี่
อ๋อ
เออ นี่นี่นี่
เมื่อกี้เห็น เห็นชี้อันเล็ก
โอ้
ไม่ใช่ใช่ไหม
ชี้อันใหญ่ไหมล่ะ
อ่ะชี้อันใหญ่
เออ
ชแนป
นะครับ
นี่เลย เอาผิด นี่นะครับ V plus V Share นะครับผม
ฝากไว้ในหัวใจคนไทยทุกคนครับผม
ครับผม อย่าลืมเด้อ
เอา
<laughs>